สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ KrooAu และพิชิตโอเน็ตกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทดสอบข้อสอบโอเน็ตปี 2562 นะคะ ข้อที่ 21 ถึง 30 ค่ะ เด็กๆเตรียมกระดาษนะคะ แล้วก็จดเลขตั้งแต่เลข 21 ถึงข้อ 30 ได้เลยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยข้อสอบกันเลยค่ะ ข้อที่ 21 นะคะ เด็กๆ นี่เลยค่ะ at school ที่โรงเรียนนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนค่ะ มีคนสองคนคุยกันค่ะ นี่คนที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูจะออกเสียงชื่อเขาให้ฟังนะคะ แต่ถ้าเด็กๆไปเจอข้อสอบจริง เราไม่จำเป็นต้องไปอ่านชื่อเขาออก ไม่ต้องเครียดเรื่องการอ่านชื่อนะคะ ขอให้รู้ว่านี่คือเขาคือคนบุคคลแค่คนหนึ่งก็พอ คุณคนนี้นะคะ คุณโรสคุยกับคุณแนน แล้วก็ตามด้วยคุณโรสอีกทีหนึ่งค่ะ คุณโรสพูดอะไรไม่รู้ข้อความหายไป ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาเลือกใน choice 1 2 3 4 ตรงนี้นะคะ คุณแนนเขาตอบคุณโรสว่า No ไม่ไม่ I have a bad headache. I have a bad headache. Headache แปลว่าปวดหัวนะคะ ส่วนคำว่า bad เนี่ยแปลว่าแย่ bad headache แสดงว่าปวดหัวอย่างมากเลยค่ะ อู้ไม่เลย ฉันปวดหัวมาก คุณโรสก็เลยบอกว่า I will take you to the first aid room. เดี๋ยวฉันจะพาคุณไปห้องพยาบาลนะ นักเรียนทายสิคะว่า คุณโรสประโยคแรกเนี่ยไม่เจอคุณแนน คุณโรสจะพูดว่าอย่างไรนะคะ มี choice ให้เลือกดังนี้ค่ะ Are you okay? คุณโอเคหรือเปล่า choice 2ค่ะ When are you free? เมื่อไหร่คุณจะว่าง คำว่า free ในที่นี้แปลว่าเวลาว่างก็ได้นะคะ When are you free? เมื่อไหร่คุณจะว่าง Do you have a headache? คุณปวดหัวใช่ไหม Where do you want to go? คุณต้องการไปที่ไหน เด็กๆ หยุดหน้าจอไว้ก่อนเพื่อเลือกคำตอบในสมุดนะคะ เสร็จแล้วค่อยกด play ไปกันต่อ พร้อมแล้วหยุดเพื่อเลือกค่ะ กด play ไปกันต่อแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะไปเฉลยแล้วค่ะเด็กๆ มีคำศัพท์มาให้ตรงนี้ด้วยนะคะ คำตอบคือ นี่เลยค่ะ Are you okay? คุณโอเคหรือเปล่านะคะ คุณแนนก็เลยตอบว่า No, I have a bad headache. ฉันไม่โอเคเลย ฉันน่ะปวดหัวมากเลยตอนนี้นะคะ ไปกันต่อกับข้อ 22 ค่ะ ข้อ 22 นะคะ คนสองคนคุยกันค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ คนแรกข้อความหายไปค่ะ น่าจะเป็นคำถาม ซึ่งเหลือบตาไปดู choice แล้วก็เป็นคำถามจริงๆซะด้วยค่ะ เห็นไหมคะ มีเครื่องหมายคำถามทุก choice เลยนะคะ คนตอบตอบว่า the third the third หมายถึงลำดับที่ 3 เป็นความรู้ที่นักเรียนจะต้องนำไปใช้ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลข 3 ที่ห้อยด้วยตัว RD เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะมาจำแต่เลข 3 แล้ว RD หมายถึงลำดับที่ 3 อย่างเดียวนะคะ เราจะต้องจำด้วยว่าไอ้คำเต็มๆคำศัพท์เต็มๆของเขานั้นเขียนว่าอย่างไร ถึงแม้จะเขียนสะกดไม่ได้เป๊ะๆนะคะ แต่ก็ต้องรู้ว่าอ๋ออันนี้คือลำดับที่ 3 เอาละค่ะ ไปดูคำถามกันในแต่ละ choice กันนะคะ ว่ามีคำถามอะไรกันบ้างค่ะ choice ที่ 1 นะคะ What time is it? What time is it? ถามเรื่องของเวลาค่ะ เวลาเท่าไหร่แล้ว Choice 2ค่ะ How much is the durian? How much is the durian? ขึ้นต้นว่า how much ก็รู้แล้วนะคะว่าถามเกี่ยวกับราคาค่ะ How much is the durian? ทุเรียนเนี้ยราคาเท่าไหร่ Choice ที่ 3 ค่ะ How many rooms are there? How many rooms are there? ขึ้นต้นด้วย how many นะคะ เราก็ต้องทราบแล้วว่าเขาถามเกี่ยวกับจำนวนค่ะ How many rooms ก็คือมีจำนวนห้องอยู่มากเท่าไหร่ ส่วน choice ที่ 4 ค่ะ Which floor are you going to? Which floor are you going to? ชั้นไหนที่คุณจะไป คำว่า floor แปลว่าพื้นนะคะ หรือว่าแปลว่าชั้นของตึกก็ได้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆหยุดหน้าจอนี้ไว้ก่อนเพื่อเลือกคำตอบในสมุดก่อน แล้วค่อยกด play ไปกันต่อนะคะ พร้อมแล้วหยุดวิดีโอค่ะ ไปกันต่อแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไปเฉลยนะคะว่าคำตอบที่เราจะเลือกที่ถูกต้องนั้นคือ choice ไหนนะคะคำตอบคือนี่ค่ะ Which floor are you going to? คุณกำลังจะไปชั้นไหนคะคนที่สองก็เลยตอบว่า the third ฉันจะไปที่ชั้นที่ 3เอาละค่ะ ข้อที่ 23 นะคะ ข้อที่ 23 มีคนสองคนคุยกันอีกเหมือนเดิมค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปอ่านว่าเขาเป็นใครนะคะ คนแรกถามว่า when is the English test? การทดสอบภาษาอังกฤษเนี่ยคือเมื่อไหร่นะคะ ก็คือเขาจะมีการทดสอบเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นคำตอบต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของเวลา อะไรที่บอกเป็นเวลาบ้าง เราก็ต้องเหลือบตาไปดูช้อยนะคะ ดูคนที่สองเขาจะตอบว่าอะไร คุณครูจะแปลให้นักเรียนเพื่อให้นักเรียนได้เลือกกันนะคะ ช้อยที่ 1 ค่ะ at room 101 ที่ห้อง 101 ช้อย2นะคะ tomorrow morning พรุ่งนี้ตอนเช้า ช้อย3 lessons 1 2 3 บทเรียนที่1ถึง3นะ ช้อยที่ 4 ค่ะ It takes only 1 hour มันใช้เวลาแค่ 1 hour หมายถึง 1 ชั่วโมง เด็กๆหยุดวิดีโอเพื่อเลือกคำตอบก่อนนะคะ แล้วก็เขียนคำตอบลงสมุด จากนั้นค่อยกด play ไปกันต่อนะคะ พร้อมแล้วหยุดวิดีโอค่ะ play ไปกันต่อแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูเฉลยกันค่ะว่าคำตอบคือช้อยไหน เด็กๆถูกกันบ้างไหม คำตอบคือช้อย2ค่ะ เย้ ถูกหรือเปล่าคะ มีช้อยเดียวที่บอกเกี่ยวกับเรื่องของเวลานะคะ นั่นก็คือพรุ่งนี้เช้านั่นเอง ส่วนช้อยอื่นไม่เกี่ยวนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อ 24 The room is dark คำนี้ต้องรู้นะคะเด็กๆ dark แปลว่ามืดนะคะ ในห้องนี้มืด It is hard for you to read มันยากสำหรับคุณที่จะอ่านหนังสือ เอาละค่ะ มีอะไรเกิดขึ้นต่อคะ Your friend is near the light switch และเพื่อนของคุณเนี่ยนะ ก็อยู่ใกล้ๆกับสวิตช์ไฟด้วย อันนี้คือคุณนะคะ ส่วนนี้คือเพื่อนของคุณค่ะ คุณจะพูดกับเพื่อนว่าอย่างไรดี แล้วเพื่อนตอบว่า sure ได้สิ I will do it ฉันจะทำมันให้นะ นักเรียนลองมาทายกันดูสิคะว่าเราควรจะบอกเพื่อนว่าอย่างไร เวลาเราเจอข้อสอบโอเน็ตนะคะ ให้เราตอบตามหลักความเป็นจริง ตามมารยาทที่ดี ตามเทคนิควิธีการวัฒนธรรมอะไรต่างๆ ที่ดีในเชิงบวกนะคะ อย่าตอบตามใจตัวเองนะคะ ต้องตอบตามวัฒนธรรมหรือตามมารยาทสังคมต่างๆนะคะ เด็กๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปฟัง choice กันนะคะ choice ที่ 1 ค่ะ Is the room dark? ห้องเรียนห้องนี้มืดใช่ไหม choice 2ค่ะ Can you read the book? คุณสามารถอ่านหนังสือได้ไหม choice 3 Is the book open? หนังสือเนี่ยต้องเปิดใช่ไหม choice 4ค่ะ Can you turn the light on? คุณสามารถเปิดไฟให้หน่อยได้ไหม เด็กๆหยุดคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อเลือกคำตอบก่อน แล้วค่อยกด play ไปกันต่อค่ะ หยุดค่ะ กด play ค่ะเด็กๆ ไปดูเฉลยกันนะคะ เฉลยคือ choice 4ค่ะ Can you turn the light on? คุณสามารถที่จะเปิดไฟให้ได้ไหม ก็เพราะว่าเพื่อนอยู่ใกล้กับสวิตช์ไฟนะคะ เราก็ควรจะถามเพื่อนว่าเปิดไฟให้หน่อยได้ไหม ซึ่งเพื่อนก็เปิดให้ค่ะ ถูกกันบ้างไหมคะเด็กๆ ไปกันต่อเลยนะคะ ข้อที่ 25 ค่ะ มีคน 2 คนคุยกันนะคะ อันนี้คนที่ 1 อันนี้คนที่ 2 แล้วก็ตามด้วยคนที่ 1 อีกเหมือนเดิมค่ะ คนที่ 1 พูดว่า What are you going to do this weekend? What are you going to do this weekend? คุณจะทำอะไรในสัปดาห์นี้ This weekend ก็คือสัปดาห์นี้ do ก็แปลว่าทำ คุณจะทำอะไรในสัปดาห์นี้ คนที่ 2 พูดว่า I will help my mother clean the house. ฉันจะช่วยแม่ของฉันเนี่ย clean the house ทำความสะอาดบ้าน What about you? แล้วคุณล่ะจะทำอะไร คนที่2คนที่1นะคะ ก็เลยตอบว่าจุดๆๆๆข้อความมันหายไปค่ะ เราจะต้องมาเลือกไปเติมนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ไปฟัง choice กันเลยค่ะ choice ที่ 1 I feel very well. ฉันรู้สึกดีมาก choice ที่ 2 I like action films. ฉันชอบหนังแอคชั่น choice ที่ 3 I have two rabbits. ฉันมีกระต่าย2ตัว choice ที่ 4 I plan to make a pizza. I plan to make a pizza. ฉันวางแผนว่าจะทำพิซซ่า เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เลือกคำตอบในกระดาษได้เลยนะคะ หยุดคลิปวิดีโอค่ะ กด play ไปกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันค่ะเด็กๆอ๋อบอกเทคนิคนิดนึงนะคะคำว่า weekend ก็คือวันหยุดสุดสัปดาห์จะมีอยู่ 2 วันนะคะ อันนี้ทวนให้ ก็คือวัน Saturday แล้วก็วัน Sunday วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ ส่วนคำว่า holiday แปลว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะคำตอบสำหรับข้อนี้ก็คือ I plan to make a pizza ฉันวางแผนที่จะทำพิซซ่ากินกันเองนะคะ เห็นไหมคะ ข้ออื่นไม่เกี่ยวกับกิจกรรมที่เขาจะทำในวันหยุดสุดสัปดาห์เลยนะคะ เป็นตอบว่าฉันรู้สึกดีมากเลย ฉันชอบหนังแอคชั่น ซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะคะ ข้อ 26 ค่ะ มีคน 2 คนคุยกันนะคะ อันนี้คนที่ 1 ค่ะ อันนี้คนที่ 2 แล้วก็อันนี้คนที่ 1 อีกครั้งหนึ่งนะคะ คนที่ 1 พูดว่า I lost my watch เป็นข้อสอบที่นิยมออกมากนั่นก็คือของชอบหายค่ะ ในข้อสอบโอเน็ตชอบมีของหาย ต้องมีอะไรสักอย่างที่หายไป ข้อนี้เป็น watch นะคะ watch ก็คือนาฬิกาข้อมือค่ะ เราเรียนไปแล้วนะคะ ในบทเรียนปกติในบทที่ 6 ของเรานะคะเด็กๆ I lost my watch ฉันทำนาฬิกาข้อมือนะมันหาย Can you help me find it? คุณสามารถช่วยฉันหามันหน่อยได้ไหม คนที่สองก็เลยบอกว่า Oh, what does it look like? นะคะ มันลักษณะเป็นยังไงหรอ เมื่อเราจะหาของช่วยเขาเราก็ต้องทราบว่าลักษณะของของที่เราจะหานั้น ควรจะมีลักษณะยังไงบ้างถูกไหมคะ เอาละค่ะ คราวนี้คนที่หนึ่งก็ต้องมาอธิบายว่าของที่เขาหาไม่เจอนาฬิกาที่เขาหาไม่เจอนั้นมีลักษณะอย่างไร ไปฟังช้อยกันนะคะ ช้อยที่หนึ่งค่ะ It is expensive มันแพง ช้อยที่สอง It has big black ears มันมีหูที่ดำแล้วก็ใหญ่ ช้อยที่ 3 It has a round pink dial คำว่า dial หมายถึงหน้าปัดนะคะ มันมีหน้าปัดสีชมพูกลมๆนะ มีรูปร่างกลมๆ แล้วก็มีสีชมพูด้วยนะคะ ช้อยที่ 4 ค่ะ It is 10 centimeters tall มันสูงประมาณ 10 เซนติเมตร เอาละค่ะเด็กๆ หยุดคลิปวิดีโอเพื่อเลือกลงในกระดาษคำตอบก่อนนะคะ พร้อมแล้วหยุดวิดีโอค่ะ กด play ไปกันต่อแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยว่า นาฬิกาข้อมือที่หายไปนั้น เราจะบอกลักษณะของมันได้อย่างไรนะคะคำตอบคือช้อยนี้เลยค่ะ It has a round pink dial มันมีหน้าปัดสีชมพูกลมๆนะคะ เป็นรูปร่างกลมๆ ถูกกันบ้างไหมคะเด็กๆ ถ้ามี KrooAu ช่วยแปล KrooAu เชื่อว่าข้อสอบเด็กๆจะง่ายขึ้น แต่เวลาไปทำข้อสอบจริงๆ KrooAu ไม่ได้ไปช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องฝึกจำคำศัพท์ไปด้วย จะได้ช่วยตัวเองในห้องสอบค่ะ ข้อที่ 27 ค่ะ You don't hear what your friend said. คุณเนี่ยไม่ได้ยินค่ะ don't hear ไม่ได้ยินที่เพื่อนคุณพูด You want him to repeat it. คุณต้องการให้เพื่อน repeat ก็คือพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากให้เพื่อนนี่พูดมันซ้ำอีกครั้งได้ไหม อันนี้คุณ อันนี้เพื่อนของคุณนะคะ คุณก็เลยพูดกับเพื่อนว่า I'm sorry ขอโทษนะ but I didn't hear that. แต่ฉันไม่ได้ยินเลยอะ และเราจะพูดประโยคนี้กับเพื่อนว่ายังไงต่อไปนะคะ ส่วนเพื่อนตอบรับกับเราว่า sure ได้สินะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะพูดกับเพื่อนว่าอย่างไรใน 4 ช้อยนี้ ช้อยที่ 1 นะคะ Can you say that? ฉันสามารถพูดสิ่งนั้นได้ไหม ช้อยที่ 2 ค่ะ Could I repeat it? ฉันสามารถที่จะพูดซ้ำมันได้ไหม ช้อยที่ 3 ค่ะ Can you hear it again? คุณสามารถได้ยินมันอีกครั้งไหม ช้อยที่ 4 ค่ะ Could you say that again? คุณสามารถพูดมันอีกครั้งได้ไหม เด็กๆเลือกคำตอบเลยค่ะ พร้อมแล้วหยุดคลิปวิดีโอ กด play ไปกันต่อแล้วนะคะ คำตอบก็คือช้อย 4 ค่ะ Could you say that again? คุณสามารถที่จะพูดสิ่งนั้นน่ะอีกครั้งได้ไหม อยู่ที่ช้อยนี้นะคะ ไม่ใช่ช้อย1กับช้อย2แต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าช้อย1กับช้อย2ใช้ประโยค ใช้ประไอนะคะ เป็นประธานในประโยค ก็คือเกี่ยวกับตัวคนพูดเอง คนพูดนี่ไม่ได้ยินเขานะคะ แล้วเราจะไปบอกเขาเนี่ยให้พูดใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราก็ต้องใช้คำสรรพนามแทนคนนั้นว่า you ไม่ใช่เกี่ยวกับ I เลยนะคะ ข้อ 28 ค่ะ In the classroom เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องเรียน มีคนสองคนคุยกันอีกแล้วค่ะ I don't feel good today. ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยวันนี้ คนแรกพูดขึ้นนะคะ ถ้าเราเป็นเพื่อนของเขา แล้วเราได้ยินเพื่อนพูดมาว่า ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยวันนี้ เราควรจะพูดกับเพื่อนว่าอย่างไร สตินะคะเด็กๆ สติ เวลาตอบต้องตอบแบบมีมารยาทเชิงบวกนะคะ ไม่เอาตามใจตัวเองนะคะ ไปฟังช้อยกันเลยค่ะ มีอะไรบ้าง ช้อยที่ 1 ค่ะ I am also a good student. ฉันเป็นนักเรียนที่ดีเหมือนกันนะเนี่ย ช้อย 2 You should get some rest. คุณควรที่จะไปพักนะ คำว่า rest แปลว่าพักผ่อนนะคะ ช้อย 3 I can finish the homework. ฉันสามารถเสร็จการบ้านแล้วนะ คือทำการบ้านเสร็จแล้วนะ ช้อยที่ 4 ค่ะ You have to borrow my book. คุณต้องยืมหนังสือของฉันนะ เด็กๆหยุดคลิปวิดีโอเพื่อเลือกคำตอบได้เลยค่ะ กด play ไปกันต่อนะคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะเด็กๆ คำตอบคือ you should get some rest คุณควรที่จะไปพักนะ เวลาไม่สบายเราก็ต้องบอกเพื่อนนะคะว่าให้พักผ่อนให้กินยาหรือให้ทำอะไรก็ได้เพื่อให้อาการเจ็บป่วยนั้นๆดีขึ้นนะคะ ข้อที่ 29 ค่ะ In the classroom เกิดขึ้นในห้องเรียนอีกแล้วค่ะ ข้อสอบ O-NET หลายๆข้อนะคะ ชอบที่จะออกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องเรียน มีใครคุยกันบ้างคะ มี you ค่ะ มีคุณ แล้วก็มี teacher นะคะ แล้วก็มี you อีกครั้งหนึ่งค่ะ you พูดขึ้นว่า Oh I can't answer that โอ้ ฉันไม่สามารถตอบมันได้เลยนะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ คุณครูก็เลยถามว่า why not ทำไมล่ะ It's easy มันง่ายจะตายไป ถ้าเด็กๆเป็นนักเรียนคนนั้น เด็กๆจะตอบคุณครูว่าอย่างไร ตอบแบบไม่กวนนะคะ เด็กๆ ตอบแบบมีมารยาทค่ะ เอาละค่ะ ไปฟังช้อยกันนะคะ Yes I understand it อ๋อ ใช่ ฉันเข้าใจมัน ช้อย 2 Alright I had a headache ถูกต้องแล้ว ฉันปวดหัว ช้อย 3 Sorry I missed the last class คำว่า miss นะคะ คำว่า miss ความหมายหนึ่งเนี่ยแปลว่าคิดถึง I miss you ฉันคิดถึงคุณ แต่อีกความหมายหนึ่งเนี่ยแปลว่าพลาดนะคะ แปลว่าพลาด I missed the last test the last class ขอเสียใจด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ฉันพลาดชั่วโมงเรียนที่แล้ว ก็คือไม่ได้มา last class ก็คือเรียนครั้งที่แล้วนะคะ ช้อย 4ค่ะ Okay I'll finish my homework โอเคค่ะ ฉันทำการบ้านเสร็จแล้ว เด็กๆคิดว่าจะเป็นคำตอบไหนคะ ที่เด็กๆควรจะตอบคุณครู พร้อมแล้วกดหยุดวิดีโอเพื่อเลือกค่ะไปดูเฉลยกันนะคะเด็กๆ คำตอบก็คือ sorry I missed the last class ขอโทษค่ะคุณครู พอดีหนูไม่ได้เข้าเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อาจจะป่วยหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เจ็บป่วยไม่ใช่โดดเรียนนะคะ เขาอาจจะเจ็บป่วยแล้วไม่ได้มาโรงเรียน ก็เลยไม่ได้เข้าเรียนเมื่อคาบที่แล้ว เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ทำให้เขาไม่เข้าใจในเนื้อหาตรงนี้ ก็เลยตอบคำตอบของคุณครูไม่ได้นะคะ ข้อ 30 ค่ะ At the library ที่ไหนคะเด็กๆ ที่ห้องสมุดใช่ไหมคะ library แปลว่าห้องสมุดค่ะ You want some books to read at home คุณเนี่ยต้องการหนังสือเยอะๆเลยนะคะ books to read at home เพื่อที่จะนำไปอ่านที่บ้าน คุณควรจะพูดว่าอย่างไร พูดกับใครล่ะคะ พูดกับ librarian คำนี้เด็กๆควรจะรู้จักนะคะ librarian หมายถึงบรรณารักษ์หรือคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ห้องสมุดนั่นเองนะคะ คุณควรจะพูดกับบรรณารักษ์ว่าอย่างไรในเมื่ออยากเอาหนังสือกองนึงเนี่ยกลับไปอ่านที่บ้านนะคะ แล้วบรรณารักษ์ก็บอกว่า of course ได้สิ The return date is next Monday วันที่จะนำกลับมาคืนนะ คือวันจันทร์หน้า เอาละค่ะ ไปฟัง choice กันนะคะว่ามี choice อะไรบ้าง choice ที่ 1 ค่ะ Do you like these books? เราไปบอกบรรณารักษ์ว่าคุณชอบหนังสือเหล่านี้ไหม choice 2 Can I go to the library, please? ฉันสามารถไปห้องสมุดได้ไหม choice 3 May I borrow these books, please? ฉันขอยืมหนังสือเหล่านี้ได้ไหม choice 4 Could you tell me where the library is? คุณสามารถบอกทางไปห้องสมุดให้ฉันหน่อยได้ไหม เด็กๆหยุดคลิปวิดีโอเพื่อเลือกคำตอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยกันนะคะเด็กๆ ถูกกันบ้างไหมเอ่ย แต่คุณครูเดาว่าน่าจะถูกนะคะ คำตอบก็คือ May I borrow these books, please? ขอยืมหนังสือเหล่านี้หน่อยได้ไหม อันนี้เป็นสถานการณ์ที่ติวกับครูอูเพราะฉะนั้นมันก็จะง่ายใช่ไหมคะ เพราะครูอูช่วยแปลให้ เด็กๆต้องฝึกจำนะคะว่าคำถามยอดฮิตที่เขาจะถามหรือเขาใช้บ่อยๆ มันมีอะไรบ้าง อย่างเช่น may I นะคะ may I เป็นการขออนุญาต May I go out, please? ขออนุญาตไปนอกห้อง May I come in, please? ขออนุญาตกลับเข้ามาในห้อง May I borrow these books, please? ขออนุญาตยืมหนังสือพวกนี้ได้ไหมอย่างเงี้ย เป็นประโยคง่ายๆที่ควรจะต้องจำแล้วก็ใช้ให้มันถูกนะคะ วันนี้นะคะ ครูต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เด็กๆ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ